สิ่งที่อาจารย์ทุกข์ที่สุด ในการที่อาจารย์ใช้ชีวิตมาแล้วปัจจุบันยังเป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่ตอนนี้เลยเรื่องอาจารย์เนี่ย เป็นข่าวในปัจจุบันคือเรื่องหนี้สินของอาจารย์ อาจารย์เนี่ยเสียใจที่สุดคือการบริหารจัดการชีวิตของตัวเองอย่างไม่รอบคอบเพราะตอบสนองต่ออัตตาตัวตนกิเลสตัณหาของตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็นจนลืมกลับมาดูภาระค่าใช้จ่ายของตนจนเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง นำไปสู่การล้มละลาย ในที่สุด แล้วอาจารย์ก็พยายามจะบวชแต่บวชไม่ได้นั่นคือความทุกข์อย่างยิ่งในชีวิตของอาจารย์ที่จะบวชในวันนั้นแต่บวชไม่ได้ อาจารย์เสียใจที่สุดเพราะติดเรื่องหนี้สินบวชไม่ได้ ในวันนั้นอาจารย์เลยกลับมา แล้วปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมในฐานะฐานะฆราวาสต่อไป แต่หลังจากนั้นอาจารย์แก้ไขตัวเองก่อนหน้านี้แล้วนะเราแก้ไขด้วยการไม่เป็นหนี้เพิ่มเราพยายามสอนคนอื่นว่าวิธีการแก้ไขหนี้สินที่ดีที่สุดคือเมื่อเราเป็นหนี้แล้วอย่าไปหาหนี้มาปิดหนี้ อย่าไปเป็นหนี้เพื่อเอามาโปะหนี้อย่าไปเป็นหนี้เพื่อเอามาใช้จ่ายในชีวิตเพื่อตอบสนองต่อความสุขความทุกข์ของเราอยากได้บ้านก็เลยไปเป็นหนี้เพื่อได้บ้านอยากได้รถก็เลยไปเป็นหนี้เพื่อได้รถอยากได้ของกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมก็เลยไปเป็นหนี้เพื่อได้สิ่งนั้นมา จนในที่สุดเราประคับประคองหนี้สินตัวนี้ไม่ได้ก็นำมาซึ่งความเป็นทุกข์ในชีวิตปัจจุบัน ล้มเหลวในการบริหารจัดการทางการเงินของตน อาจารย์ก็เลยกลับมานั่งแก้ไขปัญหาหนี้สินตัวเองด้วยการพยายามอดอยากปากแห้งที่สุดเพื่อที่จะหาเงินหาทองไปโปะไปใช้ในบรรดาหนี้สินเหล่านั้นทั้งหมดให้ทำได้ มันมีนอกมันเป็นในเมื่อก่อนมันมีหนี้นอกระบบด้วยไม่ใช่หนี้ในระบบอย่างเดียวนี่พูดเฉพาะหนี้นอกระบบอย่างเดียวเราก็พยายามอดข้าวอดน้ำเพื่อใช้หนี้นอกระบบให้หมด จนหมดเกลี้ยงก็เหลือแต่หนี้ในระบบ ซึ่งในระบบเราก็ใช้ไปตามเหตุตามปัจจัยแล้วอาจารย์ไม่ก่อหนี้ใหม่ยังไงให้ตายก็ไม่ก่อหนี้ใหม่ตัวเองจะอดข้าวอดน้ำจะไม่ยอมก่อหนี้ใหม่ให้มันอดตายไปถ้ามันจะอดตายคนเราไม่สามารถอดตายได้นะถ้ายังมีมือมีเท้ายังสามารถทำมาหากินยังมีประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ เราไม่ใช่ประเทศแอฟริกาที่อะไรประเทศอะไรที่ผิวดำๆจัดๆที่ต้องอดมื้อกินมื้อเพราะนั่นสภาพสังคมเศรษฐกิจประเทศเขามันแย่มากแต่บ้านเรามันยังไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้นถ้ามันจะตายก็ให้มันตายไปลองดูเรายังจะถึงขั้นอดข้าวไปกินข้าววัดก็ได้ถ้ามันจะอดขนาดนั้นลองดูที่มันจะอยู่รอดได้ไหม อาจจะทำแบบนี้มาตลอดชีวิตตั้งแต่ระยะเวลาที่ตัวเองล้มมา จนมาถึงปัจจุบัน เราทำมาตลอดด้วยการไม่ก่อหนี้เพิ่มอะไรที่จะได้มาต้องไม่เป็นหนี้สินต้องจ่ายด้วยเงินสดเก็บ เงินซื้อไม่ได้ไม่ซื้อ เก็บเงินซื้อไม่ได้ไม่เอาอยากได้แต่ไม่มีเงินไม่เอาไม่มีการจะไปเป็นหนี้จำเป็นแค่ไหนก็ไม่เอามันไม่มีอะไรจำเป็นไปกว่าชีวิตของเราอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากพ้นจากความทุกข์เรื่องหนี้สินก็ต้องอย่าก่อหนี้เพิ่มเมื่อหนี้เก่าหมดเมื่อไหร่หนี้ใหม่ไม่มีอีกต่อไปมันก็จบกันไปความสุขจะเกิดขึ้นณวันนั้นแหละ ทุกอย่างจะดีขึ้นจะดีพร้อมหมดทุกอย่างบริบูรณ์แต่การเป็นหนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องล่มจมจะต้องเป็นทุกข์ในการใช้ชีวิตไปตลอดเราสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินด้วยการรับผิดชอบ สิ่งสำคัญในการเป็นหนี้เราต้องตั้งเจตนาตัวแรกว่าเราจะไม่หนี การเป็นหนี้เราตั้งเจตนาว่าเราจะต้องใช้ เราจะไม่สร้างเหตุปัจจัยในการหลบหนีโดยเด็ดขาดจะใช้ตอนไหนก็คือตอนนั้นแต่ปัจจุบันไม่มีไม่เป็นไรค่อยๆหาไปเรื่อยแต่ต้องตั้งเจตจำนงว่าเราต้องใช้หนี้เขาให้หมด เพราะเราเอาของเขามาต้องคืนแก่เขา เราเอามาต้องรับผิดชอบไม่งั้นมันมีวิบากกรรมต่อไปอีกมันก็จะไม่จบ ดังนั้นถ้าเราตั้งเจตจำนงเจตนาแบบนี้แล้วเดี๋ยววันหนึ่งสร้างเหตุปัจจัยไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะมีเงินใช้หนี้เองแต่อย่าไปโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของใคร เราต้องได้ทรัพย์จากความซื่อสัตย์สุจริตของตัวเราเองอย่าไปโลภเพ่งเล็งอยากได้เงินจากหวยรวยเบอร์เพราะสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาซึ่งความเสื่อมทรามเสื่อมทรัพย์ในตัวเราเองแทนที่จะได้ทรัพย์เพิ่มขึ้นมันกลับกลายจะเป็นการเสียทรัพย์ไปมากกว่าเดิมสุดท้ายมันจะปลดเปลื้องภาระหนี้สินของตัวเองไม่ได้ อาจารย์พิจารณาตามธรรมแบบนี้ มันจนนำมาซึ่ง เกิดกระแสข่าวสังคมในปัจจุบันออกมาแฉอาจารย์ว่าอาจารย์ล้มละลายแล้วไม่ยอมประกาศมีหน้าอะไรมาสอนธรรมะ ตัวเองปฏิบัติดีแล้วเหรอถึงสอนชาวบ้านได้ยังเป็นหนี้อยู่คำตอบคืออาจารย์ใช้หนี้มาตลอดไม่ได้เคยหนีแล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะหมดแล้ว เออ น่าจะพยายามปลดเปลื้องให้จบแล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะเคลียร์หนี้สินของเราให้จบแล้วไม่มีใครสอนเรื่องหนี้สินได้ดีไปกว่าอาจารย์เพราะอะไรเพราะอาจารย์เดินสู่จุดสูงสุดของการเป็นหนี้การลงโทษการรับผลของการกระทำจากการบริหารจัดการการเงินไม่ดีเพราะเราสู่สูงจุดสูงสุดที่มันถึงขั้นล้มละลายเป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวแล้ววันหนึ่งเราก็เป็นผู้ปลดภาระปลดเปลื้องภาระหนี้สินจนไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียว อาจารย์ล้มเหลวแล้วลุกกลับขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งอาจารย์เคยเป็นหนี้แล้วเป็นผู้ปราศจากหนี้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์สมบูรณ์บริบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีใครเป็นสักขีพยานในธรรมะของพระพุทธเจ้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงคนสันดานชั่วสันดานเลวไม่รู้จักพอมากๆในการอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักประมาณจนนำไปสู่การล้มเหลวในการใช้ชีวิตจะมีใครเป็นพยานได้ดีไปกว่าอาจารย์ ที่ทำล้มแล้วแล้วกลับมาลุกยืนใหม่ประสบความสำเร็จได้ปัจจุบันขณะนี้จะมีใครสอนได้ดีไปกว่านี้ องคุลิมานบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนบรรลุเป็นพระอรหันต์ฆ่าคนตายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน แต่เพราะเขาเห็นโทษเหล่านั้นกลับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความเห็นผิดแล้วเชื่อตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพิจารณาตามธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะพระองค์ทรงลองผิดลองถูก เป็นผู้เสพกามเป็นผู้ติดในกิเลสตัณหามากมายมหาศาลบำเพ็ญทุกขกิริยาถึงหกปี เดินสู่ทางเห็นผิดบรรลุธรรมไม่ได้ตลอดหกปีแต่ทำไมพระองค์ถึงสามารถบรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เพราะพระองค์เคยมีความเห็นผิด ก่อนคนจะมีความเห็นถูกต้องก็ต้องมีความเห็นผิดมาก่อนใครจะมีความเห็นถูกต้องเลยถ้ามีความเห็นถูกต้องเลยก็เป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วสิ แต่เพราะเราเคยมีความเห็นผิดมาก่อนแล้วปัจจุบันเราแก้ไขความเห็นผิดนี้ให้เป็นความเห็นที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจึงเดินสู่ความพ้นทุกข์เราจึงเดินสู่สัจจะความจริงตามหลักคำสอนตามหลักคำสอนแล้วเราจึงเป็นสักขีพยานให้กับตัวเราเองได้เรียกว่าเป็นสักขีภูโตสิกขีภูโตคือการเป็นพยานประจักษ์พยานแก่ตนเองว่าธรรมะนี้สามารถแก้ไขสันดานคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเราเองจากที่มันทุจริตเปลี่ยนให้มันเป็นสุจริตได้ในปัจจุบันจะมีอะไรดีไปกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า นี่คือหลักสัจจะความจริงนี่คือหลักคำสอนที่สามารถแก้ไขแปรปรวนเปลี่ยนแปลงพวกเราทุกคนจากเลวชั่วที่สุดจากล้มต่ำต่ำที่สุดจากทุกข์หนักหนาสาหัสที่สุดเดินไปสู่ความสุขที่สุดได้ สุขใดในโลกเสมอด้วยความสงบไม่มีสงบจากกามสงบจากความอาฆาตพยาบาทสงบจากการเบียดเบียนจะมีอะไรดีไปกว่าจะสุขไปกว่าการสงบจากสามอย่างกิเลสตัณหานี้ไม่มี ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจในการศึกษาหลักธรรมและตั้งใจในการฝึกปฏิบัติมีสติในการรอคอยการตาย แม้วันนี้เราอาจจะไม่ได้มีภาระปัญหาอะไรเยอะแยะแล้วแต่ภาระปัญหาสุดท้ายของเราคือภาระตัณหาจากความมีตัวมีตนของตัวเองภาระตันปัญหาที่กำลังเป็นภาวะของความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูยังมีตัวนี้อยู่ที่เราต้องทิ้งตัวสุดท้าย ดังนั้นหน้าที่พวกเราศึกษาลงมือปฏิบัติแล้วนำไปทำให้แจ้งแก่ใจแก่ตัวเราเองไม่มีใครเป็นพยานได้ดีที่สุดในการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมได้เท่ากับตัวเราเองปฏิบัติตามธรรมนั้นแล้วเมื่อเราปฏิบัติตามธรรมนั้นได้สำเร็จธรรมนั้นย่อมรักษาผู้ปฏิบัติตามธรรมนั้นเสมอ เมื่อเราปฏิบัติตามธรรมในปัจจุบันขณะไม่ต้องไปสนใจในอดีตหรืออนาคตสนใจแค่ปัจจุบัน ธรรมนั้นจะรักษาเราทั้งปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งใจในการศึกษาปฏิบัติให้จริงจังศรัทธาในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวยังลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์นี่คือที่พึ่งอันเกษมนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมเลย ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนกลับมาหาศาสดาสัมมาสัมพุทธะของเราอย่าไปหวั่นไหวต่อการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแวะเวียนเทียนทำพิธีกรรมซัดแก่ซัดลำบูชาไฟอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าว เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละทิ้งสิ่งเหล่านี้เสียกลับมาหาพระพุทธเจ้าของเราเป็นหลักสัจจะความจริงเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นสัทธาเทวมนุษย์สานังไม่มีใครยิ่งกว่าพระองค์พระองค์เป็นสัพพัญญูเป็นหนึ่งเดียวไม่มีสอง ไม่มีใครเก่งกว่าพระองค์ไม่มีใครรู้กว่าพระองค์ไม่มีใครรู้แจ้งเท่าพระองค์พระองค์เท่านั้นคือผู้เดียวที่จะสามารถพาเราพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ให้เราศรัทธาพระพุทธเจ้าให้มากการศรัทธาพระพุทธเจ้าไม่ใช่การศรัทธาด้วยการกราบไหว้รูปเคารพอย่างเดียวแต่การศรัทธาการกราบไหว้รูปเคารพเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีระลึกนึกถึงพุทธคุณของพระองค์ว่าพระองค์ทรงมีคุณูปการในการเผยแผ่สัมมะธรรมะในการตรัสรู้ธรรมนี้ธรรมที่ไพเราะในเบื้องต้นธรรมที่ไพเราะในท่ามกลางและธรรมที่ไพเราะในที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง ให้เราระลึกนึกถึงพระองค์อย่างนี้และพระองค์ทรงนำธรรมเหล่านี้มาบอกสอนแก่เราทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ทั้งสิ้นปวง ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนกลับมาศึกษาปฏิบัติอย่างจริงจังเร่งทำความเพียรของตนให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ในชาติปัจจุบันพระอาจารย์ก็ฝากหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไว้ง่ายๆสั้นๆเท่านี้ถึงเวลามีโอกาสหลังจากนี้เราก็หาโอกาสในการขวนขวายในการฝึกปฏิบัติต่อไปฝึกทำต่อไป สามารถติดตามอาจารย์ได้ถ้ารู้สึกว่ามัน ไม่อยากฟังไอ้เรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระที่ตอบคำถามใน TikTok ให้ไปฟังใน YouTube ช่องคนตื่นธรรม แล้วกดเข้าไปใน playlist ให้ลูกหลานลองกดดูก็ได้ใน playlist เนี่ยมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นตอนๆที่ไปกดในเรื่องภาคปฏิบัติให้หาภาคปฏิบัติให้เจอ เจอภาคปฏิบัติเมื่อไหร่ให้กดฟังอันนั้นเพราะอันนั้นอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติเป็นสภาวะธรรมเป็นการปฏิบัติธรรมแบบละเอียดละออไปฟังตรงนั้น อัดวิดีโอไว้เยอะมากทำคลิปไว้เยอะมากพยายามจะลงให้ทันพยายามจะตัดให้ไวแล้วพวกเราไปฝึกปฏิบัติตามฟัง ทุกวันเป็นประจำพิจารณาใคร่ครวญเป็นประจำแล้วเราจะวางหลายๆเรื่องได้ชีวิตเราจะง่ายมากในการใช้ชีวิตจะไม่ทุกข์ร้อนกับใครใครจะด่าใครจะเกลียดใครจะอาฆาตพยาบาทมาอะไรปล่อยมันไปมันอยากจะทำอะไรให้มันทำไปเราทำที่ตัวเราพอแล้วเราจบที่เรามันเบาที่สุดแล้วเราเริ่มต้นที่เรามันดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ไม่มีอะไรสุขไปกว่านี้คือการเริ่มต้นนำธรรมะหลักคำสอนมาแก้ไขตัวเองเมื่อแก้ไขดีแล้วมันจะส่งต่อคนอื่นได้ด้วย น่าจะก็ฝากไว้มีใครมีคำถามอะไรไหมเนาะ